ลาเลยพี่น้อง จักโมงเลยอาหารเที่ยงบ่
อาหารบ่าย
อาหารเที่ยงอาหารบ่ายบ่จักโมงเลย อ่ะพี่น้องลาบซีน
ขอบคุณในไลน์ขอบคุณเจ้าภาพ
เวลาแซ่บๆแล้วเด้อบัดนี้เด้
ปิ้ง
ในไลน์เด้อ
อ
ซีน
หลายค่ะ
สาธุ
เห็นว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อาจจะสิไปใส่ย่ำมาลูก
ยืนสาธุ
นั่งข้างแม่นี่
อันนี้คือเจ้าภาพ
สาธุมา
เจ้าภาพ
นะคะพี่น้องสาขากัสดามุกดา
เจ้าภาพจงเจริญค่ะ
เด้อสำรวจ
ปีใหม่ค่ะเฮงเฮงรวยรวย
เจ้าภาพเพิ่นมีเมนูหยังมื้อนี้ต้อนรับพวกเฮา
มีบริอุ่น ปุ่นบริต้ม
มาฮอดจอดถึงแล้วก็ต้องได้
ข้าวพี่น้องตอนแรก
กิน
ลาบ
ได้รับประทานอาหาร
ก้อยเนื้อลาบเนื้อพี่น้องขัวซีนหมู ปิ้งซีนทางนะ
หลายหลากมากแนวพี่น้องเลย
บอกมาได้ เพราะว่าสั่งปลาไว้หาโลผัดเบิด
เออ บ่
ก็มีข้าวปุ้นแน่
เพิ่นลงน้องนำบ่ทันเนาะ
ผู้
บ่เป็นหยังดอกค่ะกินปิ้งเป็ด
ตอนนั้นเครื่องดื่ม
ตายมันปลานิล
บ่ได้เฮานะ
ทางนั้นเครื่องดื่ม
มีโนตกเล็กพี่น้องเอ้ยก้อยซีนลาบซีนเมนูขัวหมู
มา ครบทีม นะคะก็มาพี่น้องมือนี่
เอาสิกินอยู่
หยังข้าวปุ้นไข่
ไม่มีใครกินเลยมีแต่คนถือกล้อง <gasps> หนากะมาพี่น้องไอ้บอยแล้วก็
มากค่ะแม่ดินมากค่ะแม่แต่คนจะจอด
แม่สอนแล้วก็
ทีมงานยูทูบเบอร์สายบันเทิงสายบุญเฮามาเพียบ
มาดามเอื้อยจ้า สอเอื้อย
กินไหนเขาจะกินไหนแม่
อ้าวคุณแม่
กินกินจ้า
คุณแม่สอนคนสวยก็มาด้วย
เห็นว่าเขาว่าถ่ายคลิปลำเฮ็ดคลิปแล้ว
อ้าคุณแม่ผมมันคือสมแดงค่ะว่าสวัสดีสาวเอื้อย
มึงถ่ายแล้วละบ่กูอยากกินข้าว
น้องดาว
<laughs>
แล้วก็หนูมะนาวน้อยกะทิต้อยหอยตามมา
น้องมะนาว กินข้าวเด้อจ้าป้าลุงสบายดี
สวัสดีป้าลุงอีกทีนึงลูกคลิปสอง
มามามา
เออจบหลายจบหลาย
อาจารย์ฟังก่อนบาทนี่
อ่า
เอามาได้
นี่
เอาอาจารย์กินกิน
ทีมงานบาวบอ
เปิดอะไรกินก่อน
มาเฮ้ยเฮา
ย
ลุยลงมือจ้า
ก็ได้
อะไร
บ้าน
หนูอยากกินปิ้งซินหนูสิซีม
บ่ายแล้ว
อาจารย์มึงกี่บอลไว้อาจารย์ต้น
ซีมก่อนพี่น้อง
บอกบอกกินเขาบ่นั่นโอ้ยสบายดีอีกเทื่อที่สอง
อื ม ปิ้งซิน
ขอบคุณนายบาเฮ็ดเออไอ้ข้าวเฮ็ดให้กิน
ยับไปทางนี้ก็ได้ติยับยับออกมาพี่ก็ได้
แก่เนี่ยนะ
จักแซบจักนัวกะ
เอาเปิ้
มันจะแก่ลิ้นไปเฮ้ยเครื่อง
อันแซบบ่แซบก็ให้ว่าแซบเด้อ
เออจะหันมาพี่
เอา ไปยังไปเนี่ยวะ
นี่เจ้าภาพเพิ่นนี่บ่เบียบรรณา
อ๋อ
อ่า
นี่
งับเข่าเฮ้ย
น้องไม้
งับเข้ามาเฮ้ย
คนร้องประจำทีมงานเพิ่น
งับมาพี่
นักร้องในสังกัดนักร้องในสังกัด
อืม งับเข้ามาเฮ้ย
น้องปริสีแกล้วอันนั้นเห็นแต่ทั้งข้าง
เห็นแต่ทางขางพี่น้อง
อืมเออเอา
แล้วมี
ปองปาย
ทักทายสบาย
หรือบ่
สบายดีเด้อ
ดีรอบสอง
คนงาม
คำบางทำหน้าที่เป็นพนักงานฝ่ายเสิร์ฟ
จักแต่ ลี่ลี่แน่นะเพิ่นสิ
อืม
เหล่าค่ะนะเพิ่นให้ลิ้นลิ้นอยู่ได้เลย
ว่านั่น อ่า
สองเอ้ยน้อง
ไป ไปรีวิว
แม้แต่ข่าวสวนหัวหน้ายังถือขวดจะมือแล้ว
ก่อน รีวิวได้อยู่ตัวนี้
ขวดกับโบเก้ออกมาอยู่ได้ขวดก็ได้
อ่าได้เด้อ
เป็นยังเขาเจ้าเขาเลยดัง
มีทั้งน้ำทั้งก้อนพี่น้องเลย
เครื่องดื่ม
ทั้งก้อนเด้
น้องดาวบ่สาวเอ้ยคนงามได้แล้ว
อ
มาแล้วได้แล้ว
เสียงเข้ามาเสียงเข้ามา
ไอ้บางว่าป้าน่ะสิเข้าดาวน้ำกูลาปะ
ของนอกจะได้นี่
เอออ่ะ
ฮะเอาละบ่นี่บาท
ซัมเมอร์
แต่เฮาสิเป็นผู้นอนเผา
น้องเด้ออย่ากินเบิร์ดได้เสียแล้วบัดนี้นะของสาวเอ้ยได้ซัมเมอร์นะ
เป็นผู้ชมที่ดี
หลายคนสิสงสัยว่าเรื่องในโอกาส
อ๋อของเราคนอยาก
ไอ้นี่มันได้
หยังเนาะบ่สิ
พา
ได้สิ
เนาะ
งานมิแต่ว่าขั้วให้หัวหน้าทางนี้ก็มี
เออ
ว่า
บ่หัวหน้าก็ยังกิน
สิว่าเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ว่าแม่นเนาะบ่เวียดเนาะ
ยับมาลูกให้ลุงขาวขาว อ่าขาวมานี่เจ้านะ
มา
เอาถอยไปตอนนี้
เอาคำคูณขอบคุณเจ้าภาพ
นะโอ้ยคำพูดมาคำพูด
เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงมั่นยืนร่ำรวย
เอาละแม่ออก
น้องดาวด้วยฮะ
ร่ำรวย
อื
ฮะ
อ่
ม
เด็กท่านละเย็น
าโต
น้องดาวกินไม่
เด็กค่ะ
ป้าโต
ได้ค่ะ
แก้วกับคุณแม่สอน
อ่าอยู่ดีแม่
ต้นต้นต้น
อ่า
อยู่ดีมีแห้งโชคพาร่ำรวยโชคดีปีใหม่บ่สุขทุกคนเด้
หัวหน้าเด้
ดีเอาเด็ก
อ
ได้แต่ได้
ได้ เอาได้
เป็นผู้ชมที่ดีเฮากินบ่ได้
ให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมให้
เฮ็ดอะไรค่ะ
ร่ำให้รวย ปัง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 บ่สุขสุขคน
น้ำเปล่าเอาอยู่ทางหลัง
กระบาบอ้ายเฮาบ่ได้กินเอาน้ำเป้าก็ได้ติเฮ้ยน้ำเป้าอยู่ไส
เฮาก็ได้แต่แนมคือกัน
เอาเธอกินมาได้หมอ
น้องดาวก็กินบ่ได้
อา
มะนาวได้สักกินยังมะนาว
อาการ
อาการบ่ค่อยดี
คือไปได้บาด
อาการบ่ค่อยดีปานใด
นกกินอันน่ะกินมาได้กินอันนี้พอ
ทางเอามานำ อยู่เรือน
ตะกี้ว่าสิบ่มาได้
จิบได้อยู่จิบจิบได้อยู่
อัน
อ่ะ
หัวอันหัวยองกึกๆอยู่ขึ้นไปหาเอ้ยปานีนะจะเบิ่งสภาพเฮาดูเฮาควรไปนำเจ้าหรือควรไปหาหมอเฮาอะ
ได้เวลาครับประทานบัดนี้พี่น้องเลย แซ่บๆนำกันก็เด้อบัดนี้เด้ อแซ่บๆ
เออหัวหน้าเป็นลูกน้องก็เป็นนำเนาะ
เช้านี้นะ
แซ่บนำกัน
ขึ้นไปหาเอื้อย
ขออนุญาตขอเวลานอก
เฮาสิไปอยู่บ่เฮาอะ
ไปนะ
เออ อายุเฮาก็ยี่สิบปลายปี
แต่ว่า กินเป็นจะบอกกินดิบนะ
ฮะ
กินดิบเป็นจะบอก
เออ
ได้แม่ปะ
อิ๊วมันน้อยโพด
เดี๋ยวชาติมันบ่พอใจแล้วแบก
<laughs> อิ๊ว
โอ้ยเอาให้กันเนาะย่อย
เยี่ยว
ไปไปเบาเนาะ
แท้ๆเด้ อีแม่เขาบ่รู้สึก
บ่อยากหักปานใดเนาะ
เบาอีกอยากได้นักๆอีกคุณแม่นะ
เขาบ่รู้สึกซ้ำไหม
อื้อ
มีแต่ยำออกไว้
อืม
บุญและบางใหญ่ๆกับบางหุ่ง
อืม
โอ้พูดแล้วของใหญ่อย่างหุ้ง
อืม น้องมีด้วยค่ะ ก็บอกมา
ได้แล้วค่ะไป
ฮะ
น้องมี
กินกับมาแบบว่าเคยกันกิน
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้
แซ่บบาทนี่
มาข้าวนี้เอาออกไปข้าวปุ้นนะ
ได้เวลากินแล้วได้
ข้าวมาเลย
มะนาวเอ้ยลูกกินได้ปะ
อืมกินกินกิน
ลูกบ่กินแล้วถอยไป
กินกิน
เอาเอาเบียร์สิมาใส่นะ
ลืมน้อย
เออ
จะหน่อยสิปิ้งอันจะหน่อยปิ้งก่อน
ยาปีกเป็ด
สีแซ่บๆว่ะ
เวทเด้อ
แซ่บ
ซัมเมอร์บ่
ซัมเมอร์
โอ
ก็แซ่บแหละกินง่าย
้
เอาผมรู้
มันมันได้ที่มันสิออกแนวไหนนะมันมันออกฤทธิ์มันสิออกฤทธิ์อะไรนี่
กะเมาคือ
บ่เรื่อยๆ
หน้ามืดตามัว
กะเมาคือกัน
หน้ามืดตามัว
ไปดี
วิ่งกว่าเบียร์อีก
กินข้าวเด้อจ้า
เขาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเขาน้ำกันเด้อ
วิ่งกว่าเบียร์อีกบันออกนะ
อืม
เบียร์ก็บ่ได้
ข้าว
ด้านต้นกัน
เออ
อืม
อัน ทีมทีมนี่นาน
ข้าวสามัคคีพี่น้องมื้อนี้
ใครของได้กินพี่แลนี่
ทีมงาน ทีมงานกินฟรี
อืม
ทางการฟรีกินฟรีงานนี้ต้องมา
ทีมงานนี่ต้องมาหัวหน้าปะ
งานกินฟรีเหรอ
โดยกิน
งานกินฟรีทีมนี้ต้องมา
แม่นสโลแกนหัวหน้าตั้งไว้แล้ว
ข้าวข้าวมาแล้ว
มาเดียวบ่ดัน หรือว่าไล่มา กันมาเดียวเลย
เวียดบ่
ถ้าไล่มาแล้วก็สิกัดมันบ่ไล่มาแล้วก็สิบี
เอากินโลดลูก พอแล้ว
เรากินในคลิปว่ากินเป็นตาแซ่บแต่นัวเนี่ยกัดบ่ตกปาก
เดี๋ยวเบิ่งคือมีหมอมีแหกด้วยมันหยัง
ยัดเวียดแล้ว
อืมมีหยังรู้ ขึ้นมา
โอ้ยกินเต็มปะหลักก่อน
ปัดออก
ไพ่ก็จะเอาเบิด
อืม
อาจารย์ลูกชายอยู่ที่นี่
มาชองน้อยหนึ่ง
เออหมอน้อยมาหมอ
อืมผู้ใหญ่นะ
ลงเมื่อแล้ว
ตามหามาหน่อยแม่
อืม
ไปตื่นสวย
หมอหน่อยก็ลงมาตอนนี้ ได้ไหม
อืม
บ้างแพ้ไปแล้ว
เออเพิ่นว่า
คนลายจ้ะ
อืม
อ่าเต๋อเอ้ย มาแน่นอน
กินยังก็ได้ขู่ได้กูเหมือนสบายเลย
เป็นนายผู้สาว
อ้ายชาวเอื้อยเก็บปากลูก
อืมว้าว ผักเนาะ
กินยังก็ได้เพื่อน
อืม
มันก็ตลาดไปนั่นเลย
อืม
เออ
อ่านั่นปะ
อายคนงาม
อืม
อันส่งนะคะเพิ่นน่ะบ่ได้อายผู้สาวสิอายเพิ่นบ่เฮ้ยเพิ่นเพิ่นบ่ได้อายผู้สาวเด้อเนาะ
อะไรอันอันรุ่นนั้นบ่ได้กินน้ำหมูหรือบ่ได้
แม่ทำบ่ได้ไปหาหมอดอก
แนะนำไม่ได้สิ
ปั้นแล้วปั้นแล้วกะลำซีบ่อาจารย์หรือว่าอะไรบอกเขา
กินกิน
อ๋อบ่ได้คลัมนะ
กินหมูเอาเด้อ
กินข้าวมื้อละสอง
ย่ำกีฬา
กินตอนหนึง ข้าวปุ้นก็กินจานเดียวพอ
อยู่ในระยะอันควบคุม
พิษแท้ๆข้าวปุ้นน่ะ
ไม่ได้กันเลยอาจารย์
น้ำข้าวปุ้นน่ะจานหนึง
อ้วนลายแล้ว
ยันแม่น่ะบ่ได้ไปหาหมอดอกมีแต่ซักยา เขาเส้นบำรุงเลือดซื่อ
เนาะประมาณเขาเลือดมันยังถือไปบุ่มบุ่มเลือดอยู่
ๆเขาเคยเป็นนะได้วางเราก็ซักซองเข็มเลยเช้า
ก็บ่ได้ขมแห้งเนาะขมพอดีเนาะ
ก็เพิ่นซักเขาเส้นนั่นแหละจังหวะเป็นชึงดึงชึงดึง
เออแล้วซักมาซักมือนี่เราจะเป็นอะไรซักวันนี้ไหม
ซักวันนี่ค่ะแหละ แล้วบ่เป็นตายุบัดนี้หลังจากซักยามา มันคล้ายๆคือแพ้ยา
มันต้องขอบคุณนะ
กำลังกินข้าว
บ่อยากกินลายไปในอันหมูนะกันนะ
มันก็เป็นเนื้อคือกัน
ประมาณมาจากไหนกัน
กินยังค่ะ เขาจี้
ข้าวจีกับแป้งข้าวปุ้นก็เป็นแป้งไหมนี่นะ
บ่แม่นเขาจี้ห้อยเกลือนี่
เออคือ
ก็นั่นแหละ
อยู่เรือนบ่าวเตี้ยบ้านนา
เอาไฟมา
บ้านเป็นมีงาน
เขาจี้ห้อยเกลือ
กันเลยเขาเที่ยง
มาแล้วจ้า นั่งวะ
กินข้าวกับเนื้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ไปกินข้าวน้ำกันแต่โดนละใดจะมากินน้ำหอยเดียวนี่ไหม
อ่าอ่าอ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
อันตั้งแต่เมื่อใดว่าเขาไปกินกัน
จังเลย
เขาไปงานใช่ปะ
แม่นจะไปซื้อ
จัก
กายเนี่ย
จะมาแต่งานใช้ละเว้
โอ้โห งานบ้านตอนนั้น
อืม
ข้าวอยู่เพื่อนไป
มาแต่ละนาละเว้อยู่หัน เป็นปีแล้ว
บ่ได้ไปเลย
เดือนใดจะได้ไปอีกวันแล้วนะ
เพชรอยู่นี่เพชรยุ
บ่ได้เพชร
หมอจ้อยจะขึ้นเฮือนเดือนใด
มะนาวยังกิน
บ่ได้โทรหาบ่
มะนาวก็กินได้เลย บริตั้งเอาน้ำ